ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็เฮ้ยไม่รู้เป็นไรหิว ผมก็ได้ไปเดินตลาดมานะครับผมก็ได้ไปเจออาหารชิ้นหนึ่งนะครับคือเป็นเมนูนะครับลาบหมูนะครับเป็นลาบเหนือนะครับผมก็คือ ผมอยู่แถวเนี้ยผมกินแต่ชอบกินลาบมากนะครับแต่ว่าก็กินลาบอีสานนะครับก็จะเป็นลาบทั่วไปนะครับที่ขายมีลาบอีสานอะไรเงี้ยก็ผมกินบ่อยแล้วแล้วคราวนี้ลาบเหนือเนี่ยผมอยากกินมากคือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมเป็นคนสุโขทัยเนาะภาคเหนือตอนล่างแต่ว่าผมนี่แม่ชอบทำลาบให้กินก็คือชอบมากนะครับลาบ เนี่ยครับจะอันนี้ก็จะเป็นลาบเลือดนะครับอืม ตอนนี้มาดิบๆนะครับก็คือผมจะเอามาใส่แล้วก็ผัดนะครับ ผัดให้ปรุงให้มันสุกก่อนนะครับก็คือผมไม่ชอบกินของดิบอยู่แล้วแต่กินของสุกอยู่แล้วครับ อ่า แล้วก็อีกชนิดนึงก็คือเป็นเอ่อ หอมเปรี้ยวนะครับคือผลไม้เปรี้ยวนะครับอันนี้ก็คือแฟนอยากกินมากเลยผมก็เลยอยากจะทำให้เขากินนะครับวันนี้ก็เป็นฝีมือของพ่อบ้านอย่างผมนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็ได้ซื้อมาสองถุงนะครับถุงละห้าสิบบาทนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คือการกับข้าวเย็นนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะอร่อยและน่ากินขนาดไหนนะครับอ่ายังไงเนี่ยก่อนจะเข้าไปดูลาบหมูนะครับผมฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมนะครับช่องผมช่อง Boss pornpipat นะครับ ก็ ผมก็เพิ่งเพิ่งทำคลิปใหม่ๆนะครับยังไม่มีผู้ติดตามอะไรเยอะแยะนะครับก็ ก็อัพคลิปลงไปเรื่อยนะครับทำคอนเทนต์เรื่อยๆไปเรื่อยเปื่อยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวไม่ไม่เสียเวลาดีกว่ามาดูกันดีกว่าผมว่าจะน่ากินและอร่อยขนาดไหน นะครับไป ตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมวัตถุดิบมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีนี่ครับได้ใส่จานเรียบร้อยนะครับคือเป็นสำเร็จรูปนี้มาเลยนะครับแล้วก็ ผักนะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของแก้ม ของแก้มกับผักหน่อยนะฮะแล้วก็ วัตถุดิบอีกอย่างก็คือมะม่วง นี่เลยครับวัตถุดิบของเราเดี๋ยวนี้หน้าตาเมนูผมมันจะออกมายังไงนะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาผัดหมูก่อนนะฮะเริ่มแรกเลยเดี๋ยวผมจะผัดลาบก่อน ผมก็ อาจจะทำข้าวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำมันชอบกระเด็น <laughs> กระเด็นดีมากนะน้ำมันนะฮะอันนี้รอน้ำมันเดือดก่อนนะครับผมจะใส่ ลาบลงไปตอนนี้ใส่น้ำมันไปแล้วนะฮะ แค่เห็นมาตอนดิบมันก็น่ากินแล้วครับ <laughs> แต่ผมว่ากินของดิบนะครับก็เลยต้องผัดให้สุกก่อนนะครับ เอามันจีก้าจุก โอ้ อะไร ต้องมีโล่ด้วยนะครับ ให้สุกก่อนครับ วันนี้แฟนเลิกงานดึกนะครับก็เลยต้องมาทำกับข้าวรอเขานะครับเดี๋ยวต้องไปตากผ้าอีกครับ วันใจกล้านะครับ <laughs> วันนี้ก็เหลืองหอมน่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับลาบหมูที่รอคอยอ่า นี่ได้กินลาบเหนือนะครับ นี่ผมรอเวลากลับบ้านแล้วให้แม่ทำให้กินครับแต่นี่ไม่มีแม่ทำแม่แม่ตัวผมไปต่างจังหวัดครับตัวแม่ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับก็เลย ไม่มีเวลาทำให้กันกินนะครับ ก็เลยต้องมาซื้อกินอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ผมได้ผัดจนสุกแล้วนะครับ ก็ผมจะนำมาใส่ภาชนะนะครับผม อ่ะ มาดูดีกว่าน่ากินขนาดไหน ว้าว ผมอาจจะดูเหมือนบ้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ อาจจะไม่หล่อนะครับแต่พอทำกับข้าวเป็นนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ผัดสุกมาครับเดี๋ยวผมจะตกแต่งหน้าตาให้ดูน่ากินนะครับแล้วก็ จะมาดูดีกว่าว่ามันน่ากินขนาดไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอชมทั้ง มะม่วงเบาแล้วก็อันนี้นะครับผมจะให้ดูตอนเสร็จพร้อมกันนะครับ ต่อไปครับผมจะทำมะม่วงเบานะครับแต่ว่าผมยังไม่เปิดเผยหน้าตาที่แท้จริงของลาบนะครับเดี๋ยวก็ จะให้ดูท้ายคลิปนะครับก็อดทนรอสักนิดนะครับว่าในคลิปมันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ ไป แต่แต่ตอนนี้ครับก็มาถึงขั้นตอนของมะม่วงเบานะครับมะม่วงเบานี่ผมจะหั่นแล้วก็ใส่เลยนะครับก็คือต้องมาหั่นก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว วัตถุดิบนี้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปมาดูกันครับว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ สักครู่ดูท้ายคลิปครับผม อ่าตอนนี้นะครับคืออาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็นะครับอาหารนี่ก็คือผมได้ทำเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันน่ากินมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะน่ากินกับผมเปล่าเลยครับแต่สำหรับผมทำเองก็อร่อยอยู่เลยนะ อ่ะ มาจวดกันเนาะพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูแต่ละอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผม ทำอะไรไปบ้างแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงครับน่ากินไหมนะครับ มารับชมเลย เป็นไงกันล่ะครับ อาหารของผมน่ากินมากไหมครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมกันดีกว่าครับว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ผมจะชิมเป็นเอ่อไอ้ของเปรี้ยวไว้ทีหลังนะฮะ ถ้าเรามาชิมลาบหมูก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับหน้าตาที่ผมได้ทำไว้นะครับผม เราลองมากินดูนะครับ ว่าแซ่บขนาดไหนครับ อย่างนี้นะครับ ก็แปลว่า คือผมไม่ได้ปรุงเองครับคือแบบว่าผมซื้อเข้ามา แต่ก็ถือว่าแบบ ใกล้เคียงกับบ้านผมมากเลยครับคือแบบ โอเคมากเลย นี่ครับ ลาบหมูเนี่ยโอเคครับตอนนี้คืออันนี้ฝีมือผมทำเองเลย ปรุงเองก็คือของเปรี้ยว อันนี้ผมชอบอยู่แล้วของเปรี้ยวครับ ก็จะเป็นพวก มะม่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าผม ต้องน้ำด้วยนะครับ รสชาติก็กำลังโอเคครับ ก็ ผมทำเองอร่อยคนเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวถึงสามเลย ยังไงถ้าชอบนะครับ ก็คือ ยังไงครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมี คอนเทนต์อะไรดีๆนะครับผมก็จะมา ให้ผู้ชมนะครับ ได้รับชมรับดูนะครับผม ก็ยังไงครับผมก็เพิ่งทำ YouTube ครั้งก็คือทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ยังไม่มีผู้ติดตามอะไรเยอะนะครับก็ถ้าใครชอบผมนะครับชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงนะครับอยากให้ฝากให้ผม ได้ขึ้นเป็นยูทูบเบอร์รับรายได้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รับรายได้ นะครับ ก็ผมเพิ่งทำยูทูบเบอร์ใหม่ยังไงที่ผมอาจจะไม่ทำตอน อาจจะไม่เห็นตอนที่ผมทำอะไรอย่างนี้นะครับ คือไม่เห็นขั้นตอนอะไร คือผมไม่มี นี่นะครับ ผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ในการตั้งแล้วก็กล้องผมก็ยังไม่มีนะครับผม ตอนนี้ก็คือผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะครับ แล้วก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะ แล้วก็ผมก็ทำไปด้วยแล้วก็จับโทรศัพท์ด้วยอาจจะดูไม่เหมาะนะครับ ผมก็เลย นำมาตั้งแล้วให้ผู้ชมชมในคลิปเอานะครับ แต่ถ้า ผมได้มีโอกาสนะครับ อัปเกรดขึ้นไปผมจะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ เพื่อ ให้คลิปออกมาดีขึ้นนะครับ อ่ายังไงผมต้องขออภัยด้วยตรงนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าใครชอบ ไลค์เลยนะครับผม อ่ะ คลิปหน้าทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามใหม่นะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายนะครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ บาย